Spider-Man 2099 นะครับ 2099 ครับ ตอนที่ว่า Miguel O'Hara เป็น Spider-Man ใน future ครับ ข้างหลังก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ครับ เป็น story ของ Spider-Man ที่ว่าผมชอบมากเลยครับ เป็น Spider-Man ที่ว่ายุค 90 อะครับ ที่ว่า art อย่างลายวาดอะไรประมาณนี้มาจากยุค 90 แล้วครับ ผมเคยบอกแล้วครับว่า art เนี้ยครับ เป็นสิ่งที่ผมชอบเลยครับ ข้างๆก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ครับ ที่เราเห็นมิเกลโอฮาร่าแล้วก็โลโก้ Spider-Man 2099 นะครับ volume 1 นะครับ ก็ข้างหลังก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ It's 2099 and the neighborhood isn't so friendly นะเรื่องราวของมิเกลโอฮาร่าครับตอนที่เขาปรากฏมาครั้งแรกเลยครับในเรื่องนี้ พอเอาอันนี้ออกครับ ใต้ปกก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ครับ ข้างหน้าข้างนี้ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ครับแล้วก็ข้างหลังเนี่ยก็จะเป็นรูปภาพอันใหญ่ที่เราจะเห็นมิเกลโอฮาร่าครับเนี่ยครับ Spider-Man 2099.